มีความคืบหน้าคดีดังนะฮะคดีหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่
ครับ
25 มีนาคมที่ผ่านมาประมาณสัก
อืม
11 โมงภายในซอยสุขุมวิท 20 ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของสน.ทองหล่อ
อ๋อ ทองหล่อ
ที่มี ไฮโซท่านหนึ่งนะฮะ
อืม
คุณประทุมรัตนาวดี ถูกชิงกระเป๋าไปแล้วก็ปรากฏว่าคนร้าย2คนที่ชิงกระเป๋าไปในครั้งนี้ได้ทรัพย์สินไปเพียบเลยนะฮะเงินสดเนี่ย 80,000 บาทโทรศัพท์มือถือ2เครื่องนะฮะเครื่องประดับแหวนมุกต่างหูมุกพระเครื่องหลายองค์นะฮะมีทั้งพระสมเด็จนางพญาล็อกเก็ตเลี่ยมทองหลวงปู่ฟั่นพระนาคปกเจ้าคุณนอนรวมแล้วทรัพย์สินมูลค่าเนี่ยนะฮะจากการถูกชิงไปในครั้งนี้5 ล้านบาท
อืมอืม
อืม
ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้แถลงข่าวเพราะว่าจับกุมคนร้ายได้ก็คือนายกุลบุตรประเทืองศิลป์อายุ30กับนายสมพงษ์มาพลับอายุ31 นี่นะฮะคนร้ายทั้งสองคนนี้ฮะและนี่ของที่เขาชิงทรัพย์ไปนะครับ
ครับ
ก็ตำรวจเล่าให้ฟังนะครับ พลตำรวจตรีปริญญาจันทร์สุริยารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า พอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยตำรวจก็ออกสืบสวนดูนะครับก็ทราบว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนหาเหยื่อภายในซอยสุขุมวิท 55 แล้วก็ขี่มาถึงซอยทองหล่อ 20 นะครับ ก็พบเห็นคุณประทุมเนี่ย กำลังเดินอยู่ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ชิงทรัพย์เสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะครับ หลบหนีไปที่ซอยเสือใหญ่อุทิศนะครับตำรวจก็ตามเรื่อยๆดูจากกล้องวงจรปิดค่อยๆตามทีละจุดทีละจุดนะฮะจากซอยทองหล่อ 20 คนร้ายหนีไปที่ซอยเสือใหญ่อุทิศแล้วก็จุดสิ้นสุดของการหลบหนีก็คือบริเวณหน้า P&B Mansion นี่นะฮะตำรวจก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายใน
อืม
P&B Mansion แห่งนี้
อืม
ก็ไปพบว่าคนร้าย2คนนี้หลบเข้าไปในห้องเลขที่ 301ตอนนี้ง่ายนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็เลยรู้ว่า2คนนี้ก็คือกุลบุตรกับสมพงษ์นะฮะ กุลบุตรเนี่ยนะฮะตำรวจจับกุลบุตรมาค้นพบของกลางเนี่ยนะฮะก็เป็นเครื่องประดับแหวนมุก1วงต่างหูมุก1คู่พระสมเด็จนางพญา1องค์สร้อยข้อมือทองคำหนัก2บาทส่วนสมพงษ์มีของกลางก็คือพระนาคปรกเจ้าคุณนอน1องค์นะฮะ
ครับ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุสองคนนี้ยอมรับว่ารู้จักกันมา10 ปีนะฮะเป็นเพื่อนร่วม วิ่งวินรถมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยเสือใหญ่อุทิศตอนหลังเนี่ยเป็นหนี้การพนันฟุตบอลนะฮะ ก็เลยก่อเหตุชิงทรัพย์นะครับทำมาแล้ว5ครั้งแต่ประสบความสำเร็จ3ครั้งครั้งแรกเมื่อวันที่1ไม่ใช่ครั้งแรกเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์นะฮะที่ผ่านมานี่เองปีนี้นะฮะได้เงินสด 7,000 บาทในพื้นที่สน.ทองหล่อครั้งที่2 18 กุมภาพันธ์นะฮะได้เงินสด 8,000 บาท iPhone อีก1เครื่องพื้นที่สน.ทองหล่อแล้วก็ครั้งที่ 25 มีนาคมนะฮะครั้งนี้ได้ไปเยอะเลยนะครับวันนี้ตำรวจก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็แถลงข่าวด้วยนะฮะ
ครับ
นี่
ไฮโซคนนี้นี่พกเยอะจังเนาะ
เยอะมาก
โอ้โหนี่ข่าวว่าคุณคนนี้ไฮโซคนนี้นี่ซีกับ
เยอะมาก
คุณคนที่อยู่ดูไบนะ
เอาเหรอ
เหรอ
ใช่
โอ้โห เสีย
ซีกัน นี่แหละฮะ คุณบรรจงมีอะไรไหมฮะ
วันนี้มีเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดอ่างทองฮะ
ครับ
ฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะครับแต่ว่ากินเหล้าระหว่างปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ไปก่อเหตุยิงอดีตนายอำเภอเมืองอ่างทองเสียชีวิตคารถนะครับ อันนี้เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับหน้าร้านอ่างทองฟิชชิ่งถนนเทศบาล2นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตในรถคันนี้ก็คือนายสมชายอนวัชกุลอดีตนายอำเภอเมืองอ่างทอง ก็ถูกยิงเข้าที่บริเวณขมับขวาทะลุแก้มแล้วก็ตามลำตัวอีกหลายนัดนะครับเสียชีวิตคาที่นะครับผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ มีดาบตำรวจคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าดาบตำรวจเดียวดวงบุตรเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่สภ.เมืองอ่างทอง ยืนโวยวายกับผู้ตายอยู่ในสภาพเมาไม้นะฮะ ผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้เขาก็เลยเข้าไปพยายามจะห้ามปราม แต่ปรากฏว่าดาบคนนี้เนี่ยไม่เลิกโวยวายแล้วก็บอกเป็นเรื่องเก่าไม่ต้องมายุ่งแล้วก็ชักปืนยิงมาใส่ผู้เห็นเหตุการณ์นัดหนึ่งแต่ว่าโชคดีที่ไม่โดน เห็นบอกว่าโดนไปเฉี่ยวๆบริเวณนิ้วก้อยข้างซ้ายพยานคนนี้ก็เลยวิ่งหลบหนีไปที่ด้านหลังรถที่จอดติดอยู่หลังจากนั้นปรากฏว่าดาบตำรวจเดียวเนี่ย หันปืนไปทางรถคันที่ ผู้ตายเนี่ยนั่งอยู่ในรถแล้วก็จ่อยิงระยะเผาขนนะครับกระสุนเนี่ยทะลุกระจกหนึ่งนัดแล้วก็ยิงรัวเข้าไปอีก6นัดจนกระทั่งคุณสมชายเนี่ยเสียชีวิตคารถนะครับเนี่ยฮะ สาเหตุเนี่ยนะฮะ หลังจากที่ดาบตำรวจเดียวถูกจับเนี่ยคือตอนที่ผู้ตายคือคุณสมชายเนี่ยยังเป็นนายอำเภอเมืองอ่างทองอยู่เนี่ยนะครับ ดาบคนนี้เนี่ยเคยไปขออนุญาตในการซื้อปืนให้เซ็นอนุญาตซื้อปืน
อืม
แต่ว่า คุณสมชายเนี่ยไม่เซ็นให้เพราะว่ารู้ประวัติว่าดาบตำรวจคนนี้เนี่ยชอบซื้อขายปืน
ครับ
ก็เลยทำให้ดาบคนนี้เนี่ยไม่พอใจแล้วก็เป็นเรื่องคาใจมานาน
อืม
วันนี้เนี่ย นั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้าน แล้วก็กำลังจะไปเข้าเวรที่ตู้ยามในตลาดอ่างทองตอนที่กำลังเดินไปเข้าเวรเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยเห็นผู้ตายเนี่ยกำลังจะไป ตัดผมแถวนั้นพอดีนะฮะก็เลยเดินเข้าไปทักบอกว่าขอคุยหน่อยปรากฏผู้ตายบอกว่าผมไม่คุยหรอกผมเกษียณอายุแล้ว หลังจากนั้นก็เข้าไปในรถแล้วปิดประตูรถ ดาบตำรวจเดียวบอกเคาะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเปิดก็เลยโมโหใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเข้าไปในรถ หลังจากนั้นใช้ด้ามปืนทุบกระจกแตกแล้วก็ยิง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 เข้าไปกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตเลยฮะ
โอ้โห
เนี่ยฮะ
โมโหร้ายเนอะ
โมโหร้ายแล้วเมาด้วยไง
โอ้โห
แล้วผู้ตายคือคุณสมชายเนี่ยคือวันนี้ไปตัดผมเนี่ยกะว่าพรุ่งนี้เนี่ยกำลังจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่พอดี
โอ
โอ้
คือเป็นนายอำเภอที่เป็นที่รักใคร่ของประชาชนนะฮะและข้าราชการทั่วจังหวัด ซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา เกษียณอายุราชการแล้วก็ไม่กลับไปอยู่กับครอบครัวคือลงทุนตั้งหลักปักฐานซื้อที่ปลูกบ้านอยู่ที่จังหวัดอ่างทองพรุ่งนี้เนี่ยกำลังจะไปขึ้นบ้านใหม่ ปรากฏวันนี้เนี่ยถูกยิงตายฮะ ก็เลยทำให้ประมาณสักหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองเกือบ100 คนเนี่ยไปรวมตัวกันที่หน้าโรงพักเมืองอ่างทอง ไปตะโกนด่าดาบตำรวจเดียวที่ถูกตำรวจจับอยู่ที่โรงพักนะฮะ
อืม
แล้วก็พยายามจะเข้าไปทำร้ายจะเข้าไปรุมประชาทัณฑ์ เนี่ยฮะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเนี่ยต้องมาดูสถานการณ์เลยนะฮะแล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาเองบอกว่าถึงเป็นตำรวจเนี่ยก็จะไม่ปกป้องทำแบบนี้มันเกินไปประวัติเนี่ยคือเป็นที่เอือมละอาเพราะว่าชอบกินเหล้าในระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นประจำ
โอ้โห
เนี่ยฮะ
นี่แหละฮะ
อืม คนอย่างนี้มีปืนอยู่ในมือไม่ได้เลยนะ
แล้วทีแรกเนี่ยตอนที่ถูกจับใหม่ๆเนี่ยรับสารภาพนะแต่พอมีทนายความมาที่โรงพักเนี่ยปรากฏว่ากลับคำให้การ
ทำไมฮะ เริ่ม
ปฏิเสธว่าไม่ได้ยิงแล้ว แต่ทางผู้ว่าราชการบอกว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย เรื่องนี้มันมีพยานหลักฐานชัดเจนชาวบ้านไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็นมวยล้ม
ครับ
อืมอืม
นะฮะ ก็ต้องติดตามดูนะฮะคดีนี้ครับ
เราไปดูรายงานพิเศษจากคุณภาสพลโตหอมบุตรนะครับหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชุมชนคาเซ่ที่ธัญบุรี
ครับ
ครับ
ปทุมธานีนะครับแล้วก็วันนี้ เหยื่อเพลิงไหม้เขาก็เตรียมตัวย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะครับหลายคน มั่นใจและเชื่อใจว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้มีการวางเพลิงเพื่อจะไล่พวกเขานะครับติดตามจากรายงานพิเศษครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ในชุมชนคาเซนะครับหรือชื่ออย่างเป็นทางการนะครับชุมชนหลังห้างแมคโครรังสิตนะครับชุมชนนี้ต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับทางกรมบังคับคดีนั้นได้มีหนังสือนะครับ มาประกาศแล้วก็มาติดตามบ้านเรือนของชาวชุมชนแห่งนี้นะครับว่าวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับทุกครัวเรือนทุกหลังคาบ้านนะครับจะต้องย้ายออกไปนะครับจากพื้นที่แห่งนี้แต่เหตุการณ์เลวร้ายก็มาเกิดขึ้นกับชาวชุมชนนี้เสียก่อนครับ หนังสือจากพนักงานบังคับคดีได้ถูกปิดตามหน้าประตูบ้านของชาวชุมชนคาเซโดยไม่มีเลขที่ภายหลังจากที่พวกเขาได้อาศัยอยู่มาเกือบ 20 ปีบางคนอยู่มามากกว่านั้นทำให้ชาวชุมชนแห่งนี้เริ่มหวาดระแวงเพราะเมื่อวันที่ผ่านมาได้เกิดเหตุไฟไหม้โหมกระหน่ำจนบ้านหายไปทั้งหลังวันนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบถึงสาเหตุที่แท้จริงโดยมีผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจรแน่นอนเพราะบ้านที่ถูกไฟไหม้ไม่มีคนอยู่ปิดร้างมานาน แล้วมันเป็นที่ของหน่วยงานไหนครับเนี่ย
วันที่26มาศาล ที่ของเอกชนค่ะ
เอกช
ค่ะ
นคือมีเจ้าของถือโฉนดถูกต้อง
ถูกต้องก็ไม่ทราบว่ายังไง
แล้ว เรามาอยู่กันนี่เราคุยกับเจ้าของครับป่ะ
ก็มาอยู่นี่ก็คือมันเป็นที่รกร้างคือไม่
ตอนมาอยู่ไม่ยังเจ้าของไม่มาแสดงตัว
ก็เราก็อยู่กันมา
เจ้าของไม่มาแสดงตัว
บางคนก็อยู่ถึง 20 ปีนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาคือเจ้าของคือใครก็มีคนมาแสดงตัวเหมือนกันว่าฉันเป็นเจ้าของแต่ก็ไม่มีอะไรขึ้นมายืนยันว่าตัวเองใครจะไป
ใช่
เขาให้ออกตั้งแต่
คุยกับเขาได้
อะไรอย่างนี้
วันที่ 26ใช่ไหม
ค่ะนี่คือเรา
26 ของเดือนนี้ค่ะ
ไม่ใช่มาติดหมายศาล
เดือนนี้ให้ออกหมายศาลมา
ที่หมายศาลมาติด
มาติดก็ประมาณวันที่2นะคะคือหลังจากวันที่2แล้วก็คือว่าถ้าคุณไ
ต้องออกก็ยัง
เขาให้
ม่ติด
อยู่
เวลา8 วันค่ะ
ในช่วงเวลาที่อนุโลมกันอยู่
ไม่ใช่ใช่
ใช่
คือหมายศาลนี่ถึงวันที่2ถ้าภายในหลังวันที่2แล้วคุณไม่อะไรก็คือว่า
คือหมายบังคับคดี
นั่นแหละ
หมายบังคับค่ะเพราะว่า
อะไรเนี่ยผม บังคับคดีอะไรเนี่ยแต่บ้านนี้ถ้าจะคิดว่าไฟฟ้าลัดวงจรไม่มีครับเพราะบ้าน
ไม่มีค่ะไม่มี
เพราะว่าไม่มีไฟ
นี้ไม่มีไฟฟ้า
คือวางเพลิงแน่นอนจุดแน่นอนคือเห็นกับตาเลยว่ามี
ไม่ใช้ไฟนะ ยืนยันเลยนะ
คือคนนั้นกระโดดออกมาเลย
เราเป็นคนเห็นเลยมีคน
ใช่
จุดกระโดดออกมา
เอา อะไรมาก็คือว่ายืนยันได้เต็มเลยเพราะว่ามีคน
กลัวแก๊สระเบิดอ่ะกลัวลมมันจะไปนู่นไงแต่ที่ความที่จริงแล้วลมมันส่วนมากมันจะมาทางนี้ถ้ามันไปทางนู้นอ่ะบ้านผมเสร็จ
หลังนี้คือบ้านนะ
ครับผม
เห็นเปลวไฟแล้วตกใจมากไหม
ตกใจครับ
กลัวมันจะลุกลามไปถึงบ้านนี่โดนหน่อยๆ
กลัวมันนี่มันก็โดนไปแล้วไงโดนไปครึ่งหนึ่ง
โดนหน่อยๆ โดนไปครึ่งหนึ่ง
ครับแถวเนี้ยหมดแล้ว
แล้วปกติชาวชุมชนคาเซเล่าว่าที่ดินผืนนี้เป็นของเอกชนรายหนึ่งแม้จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องแวะเวียนเข้ามาดูแลแต่ก็ไม่ได้ทักท้วงเมื่อเห็นมีการปลูกบ้านพักอาศัยวันนี้ชาวชุมชนคาเซทุกคนขอเวลาเตรียมตัวเพราะพวกเขาได้ตั้งกลุ่มโครงการออมทรัพย์โดยการซื้อที่ดินบริเวณคลอง2ด้านหลังวัดแสงสรรไว้แล้วจำนวน2 เดี๋ยวเจ๊คนนึงมา
ไร่ เพื่อเป็นที่อยู่แห่งใหม่แต่ต้องมาถูกไฟไหม้เสียก่อนขอบคุณการรายงานข่าวภาคสนามจากดีแท็ครับ
จากดีแท็ครับวันนี้ก็ถือว่าบ้านน้าก็รอดไป
บ้านผมก็โดนอย่างนั้นน่ะครับ
ก็โดนนิดๆโดนนิดๆนะแต่ก็ยังระแวงอยู่
ครับ ครับก็ยังระแวงอยู่
โอเค
อเวนิวคอนโด คอนโดเพื่อนักลงทุนที่สุดของความคุ้มค่าที่กล้าการันตีรายได้ถึง 10 ปีเต็ม กับ 2 โครงการคุณภาพอเวนิวเวนิสเอแบกบางนา และอเวนิววัลเล่มอรังสิตในราคาเริ่มต้นเพียง 890,000 รีบจองด่วนวันนี้โทร 087-673-8844 หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.cg.co.th Avenue Condo by Capital G.